พาเพื่อนๆไป ชมอากาศดีๆที่อังกฤษค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า Oxford Road นะคะ แต่ว่าจะออกมานอกๆเมืองแล้วแหละ ดอกไม้นี่สวยมากเลย ต้องดูให้ดี ดอกไม้ค่ะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ดอกไม้ อยากให้เมืองไทย บ้านเรามีดอกไม้สวยๆแบบนี้เหมือนกันจังเลยค่ะ เนี่ยตามถนนก็จะมีสีเหลืองๆเขาเรียกว่าดอก สิงโตนะคะ เนี่ยเหลืองๆ ไปเราออกนอกเมืองกันค่ะเพื่อนๆ ถนนนี้ก็ไปไกลอยู่นะ สามารถออกมาจากเรดดิ้งก็สามารถไป ออกซ์ฟอร์ดได้ไปได้หลายทางค่ะ แล้วก็ถ้าเราเลยไปอีกนิดนึงประมาณ 15 นาทีเนี่ยก็จะถึง เขาเรียกอะไรอะ แบงบอนแล้วก็เลยไปอีกนิดก็จะเป็น ถึง เมืองอะไรก็ไม่รู้เราจำไม่ได้ละอยู่นานแต่ก็มันลืมชื่อ แต่มันก็จะมีน้ำตก แล้วก็จะมีอ่างเก็บน้ำสวยๆ อันนี้คือออกมานอกเมืองแล้วนะคะพาเพื่อนๆมาดูบ้านเขาก็จะอยู่แบบนี้ค่ะ เนี่ย พาเพื่อนๆมาดูแบบว่าออกมานอกเมืองเนาะ แตกต่างกับอยู่ในเมืองอยู่นะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไปชม พาเพื่อนๆไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็จะไม่มีแดดแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบว่ามืดไปเลย แล้วก็ อากาศก็ จะไม่สดใสแบบนี้ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่หน้า summer นี่โอ้ดีเลยค่ะ ชอบประมาณ summer ที่อังกฤษนี่จะมีอยู่ประมาณ 2-3 เดือน นอกนั้นก็จะเป็นหน้าหนาวหมดเลยค่ะ roundabout นั้นเนี่ย นี่โอ้ เพื่อนๆคนไหนอยากเข้ามาเที่ยวอังกฤษเข้ามาได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ไปชมเรื่อยๆ นี่เราไม่รู้ว่ารถบัสมาหรือเปล่านะ แต่ถ้ามาก็อาจจะเป็นชั่วโมงหนึ่งมาครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าไม่มีมอเตอร์ไซค์นะที่เนี้ย มีแต่ว่าอยู่ในเมืองน้อยมากที่ส่วนมากเป็นมอเตอร์ไซค์นี้เขาจะแบบว่าจะเป็น คนที่เขาทำดิลิเวอรี่นะคะส่งของ อะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าทั่วไปนี่ไม่ค่อยมีค่ะคนขับเพราะว่า ใบขับขี่สอบผ่านยากค่ะคนเขาไม่อยากให้คนขับรถมอเตอร์ไซค์กันนะ เพราะว่ามันอันตราย แต่ก็มีคนส่วนมากก็จะเป็น ถ้าได้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์เล็กๆอ่ะ แต่ก็เขาก็ไม่ได้ให้ใบขับขี่ถาวรก็เป็นแบบว่า learning แล้วก็ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ใหญ่ก็ต้องสอบผ่าน ให้ได้ถ้าไม่ได้ก็คือซื้อมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ค่ะ ต้องสอบใบขับขี่ให้ผ่านก่อน มันก็เลยมีแต่รถใหญ่ค่ะเพื่อนๆสังเกตไหม จะแตกต่างกับเอเชียเราอยู่นะ ไปชมโอ้นี่หลังประตูเข้าหลัง อะไรก็ไม่รู้ข้างในเราก็ไม่เคยเข้าอะนะ อาจจะเป็น จะพาเพื่อนๆไปดู บ้านที่แบบว่า เป็นสไตล์สมัยเก่าๆค่ะ สมัยเก่าๆของคนอังกฤษ แต่ว่าบ้านสมัยใหม่ก็จะแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นบ้านอังกฤษที่สมัยเก่ามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาสไตล์ของเขาก็จะแบบ สวยอะค่ะ เนี่ยเขาจะอยู่กันตามหมู่บ้าน อันนี้คือหมู่บ้านคนอังกฤษนะคะ เราเข้าไปพาเพื่อนๆเข้าไปดู เป็นซอย ไปค่ะไปดู กัน นี่ Home Farm มี การ เอา คนขับก็โอ้โห สุดยอด พาไปทั่วค่ะ มีคนขับที่ดี ก็เป็นแบบนี้แหละ ยังไม่เจอบ้านนะคะ ยังไม่เจอบ้านสมัยเก่าๆเลย ขยะก็มีค่ะ ดูถังขยะเนี่ย เขาจะวางไว้มันเป็นนะ เวลาคนเขาพาหมามาเดิน เวลาหมาเขาปล่อยถ่ายหนัก เขาก็ต้องใส่ ถังค่ะ เขาจะไม่ปล่อยให้มันเรี่ยราดนะ โอ้ นี่เป็นดอกอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เป็นป่าแล้ว เอาพาเราเข้าป่า แล้วก็คิดว่าพาเรา ไปดูบ้าน เดี๋ยวก็คงใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงบ้านคนละ นี่เป็นฟาร์มนะคะ ใหญ่มากเลย แต่เราไม่รู้ว่าเขาปลูกอะไรเขียวชอุ่มไปหมดเลย จะเป็นถนนไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนี่ค่ะ โอ้ มีรถจี๊ปมา มีรถจี๊ปมาแล้ว สวนทางเราต้องหลีกนะคะ ตรงเนี้ยมันเป็นถนนที่แบบว่าเป็นเลนถนนเลนเดียว อีกคันหนึ่งมาเขาก็ต้องจอดให้เราค่ะ ก็ต้องจอดให้เราผ่านก่อน หรือไม่ก็ถ้าเขามาอีกทางเราก็ต้องเป็นคนจอดให้เขา นี่ อันนี้เป็น บ้านหรืออะไรเนี่ย เป็นบ้านนอกนะคะ อันนี้ที่เขาเลี้ยง เขาเรียกอะไรอะ เลี้ยงม้า แต่ว่าเราไม่เห็นม้าวันนี้ แบบนี้เลย เนี่ยบ้านหลังเก่าๆ เป็นบ้านหลังเก่าๆค่ะ สมัยโบราณเนาะ ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นบ้านนอกนะคะ บ้านนอกที่อังกฤษค่ะ ต่างจังหวัด ออกมานอกเมือง นี่ เขาจะอยู่กันแบบนี้ มาค่ะ มาชมนี่สวยไหมคะ เหมือนในหนังเลยอะ สวยไหมคะ เหมือนในหนังเลย นี่คือบ้านทรงเก่าๆของประเทศอังกฤษค่ะ เป็นตามบ้านนอกค่ะ เนี่ย เหมือนในหนังเลย แต่ละหลัง ไป เราไปดูอีกตรงโน้นกันค่ะ อยู่กันแบบสงบมากเลย เราชอบเนาะ นี่อันนี้ก็อีกหลังหนึ่ง แต่ถ้าเป็นในเมืองบ้านก็จะเป็นอีกทรงสมัยใหม่ค่ะ แต่ถ้าบ้านนอกบ้านนอกอย่างเงี้ย ส่วนมากเขาก็จะเก็บไว้แบบว่าคงเดิมไว้แบบว่าหลังเก่าๆ สวย สไตล์ โอ้ นี่บ้านหนึ่งนี้เก่ามากเลยก็คงประมาณ100 กว่าปีขึ้นค่ะ เดี๋ยวนี้สมัยไม่ค่อยหาไม่ค่อยได้แล้วค่ะ สมัยนี้ ไป เราออกไปตรงถนนใหญ่แล้วค่ะ อันนี้เป็นฟาร์มนะคะ ฟาร์มของคนอังกฤษไม่รู้เขาเลี้ยงอะไร เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็มีบ้านเป็นหลังอยู่ด้วย นี่มาเจอบ้านหลังนี้อีกแล้วค่ะ ทรงนี้สมัยเก่ามากเลย โอ้โห ตั้งอยู่ตรงสามเหลี่ยมพอดี สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ สวยมาก ก็มีตรงนู้น นี่ เห็นไหมคะ เห็นหลังคาไหมคะ เขามุงด้วยหญ้า แต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นหญ้า เรียกว่าหญ้าอะไรนะ เวลารถสวนมาเราก็ต้องให้เขาไปก่อนเนาะเพราะว่าเราช้า เราค่อยๆไป ไปเรื่อยๆ สวยไหมคะเพื่อนๆ นี่เราชอบมากเลย สวยมากเลย ถนนตามบ้านนอกเขาก็เป็นคอนกรีตนะคะเพื่อนๆ เป็นคอนกรีตแล้วก็สวย สวยมากค่ะ มีรถสวนมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็สวยมากค่ะ ดอกนะเต็มไปหมดเลย สวยมากเลย โอ้เราชอบออกมาข้างนอกเมืองอย่างนี้ค่ะ เวลาหน้า summer นะ มันจะสวยมาก ชอบถนนที่มันสวย สวยมากๆเลย โอ้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เพื่อนๆสังเกตต้นไม้ไหมคะ มันคงจะแบบว่า หลายปี คงจะ50 ปีขึ้นน่ะ ต้น กิ่งก้านมันก็จะงอๆเนาะมันจะสวยทำให้ดูแบบว่าสวยมากอะธรรมชาติมากเลยนะ ตรงนี้อีกมุมหนึ่งมุมนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ มุมนี้ก็สวยมากเลย อันนี้เข้ามาในหมู่บ้านนะคะ เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยสวย อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านนี้เพิ่งจะสร้างขึ้นใหม่เมื่อปีที่แล้ว แต่ก็บ้านหลังเก่าๆก็ยังมีอยู่ แต่ว่ามันก็จะมีหลังใหม่เพิ่มขึ้นมา เพราะว่าเราก็มาบ่อย เราก็เลยเห็นค่ะ จะย้อนกลับเข้าไปในเมืองอีกแล้วค่ะ อันนี้คือเป็นบ้านทรงใหม่นะที่เห็นเนี่ย บ้านนี้ทรงใหม่สร้างขึ้นปีที่แล้วเราก็เห็นอยู่ ว่าเขาสร้างแต่เสร็จไวมากเลยค่ะ ไอ้ที่มองเห็นข้างหน้านี่คือเป็นบ้านทรงเก่าอยู่ หน้าต่างมันก็แตกต่างกันอยู่ตรงหลังคา มันก็เป็นทรงนะ ทรงบ้านหลังใหม่หรือหลังเก่า นี่คือรถบัส อันนี้คือทางชันลงไป มันก็จะสวยมากเลยค่ะ นี่ สวยไหมคะเพื่อนๆ ไปค่ะไปชมเมืองกัน เข้าไปในเมืองแล้ว ไปเรื่อยๆ แต่ละบ้านแต่ละพื้นที่แต่ละ area มันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาสร้างขึ้นมา แต่โซนถ้าเป็นโซนที่ลอนดอนก็จะเป็นสร้างอีกแบบหนึ่ง ก็คงจะบ่งบอกว่าวัฒนธรรมหรือประเพณีหรืออะไรเราก็บอกไม่ถูกนะ ก็คงจะเหมือนเมืองไทยเราอะค่ะ ที่สร้างบ้านแต่ละ พื้นที่มันก็ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตรงที่เราอยู่เป็น Reading นะคะ Reading แล้วก็ไม่ไกลจาก ลอนดอนนะ รถบัส สายอะไร อึบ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  ดอกไม้ แมกโนเลียเออไม่ใช่ไม่ใช่แมกโนเลีย จำไม่ได้ อันนี้ดอกอะไรเนี่ย แมกโนเลียจะอยู่ตรงโน้น แต่ผ่านไปละ สวยมากเลยค่ะ หน้า summer โอ้โห ดอกไม้เยอะมาก ต้นไม้ก็มีหลายหลากหลากสี ไปเรื่อยๆ ไปชมเรื่อยๆ ค่ะ นั่งรถมันขรุขระเนี่ยนะ ถนนมัน ยังไงอะเขาทำเป็นคลื่นนะคะ ไม่ให้รถมันขับไวหรือยังไงเราก็ไม่รู้นะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน มีเยอะมากเลยเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่น ขนาดไม่มีมอเตอร์ไซค์นะ เขายังทำกั้นเป็นคลื่นไว้อะกันแบบว่าไม่ให้รถมันวิ่งไวเกินไปเราคิดว่านะ ไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะ ออกไปถ่ายวิวให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆ เพื่อนๆติดตามได้นะคะ ถ้าอยากเห็นบางทีเราก็อาจจะไปอีกเมืองอื่นโอ้โทษที สังเกตตามถนนไหมคะ มีดอกไม้สวยๆเล็กๆอ่ะเต็มไปหมดเลย นี่เราถ่ายนั่งอยู่ในรถของเราก็อาจจะเห็นรถบ้างนะ เห็นอะไรนะ นี่ โอ้โห โซนนี้ดอกไม้เยอะมากเลยแมกโนเลีย อันนี้ไม่ใช่แมกโนเลีย มันคล้ายๆกันมากเลยอะ สีชมพู หวานแหววเลยค่ะ เสียงดังคลื่นคลื่นนี่คือรถนะคะ ถนนมันมีลูกคลื่นเยอะ เนี่ยไปเรื่อยๆ ไปชมเรื่อยๆกับเพื่อนๆ โอ้นี่ก็กลับเข้ามา จะเป็นถนนตรง roundabout นี่ก็จะเป็นถนน จะเข้าถนน Oxford Road แล้วค่ะ ตรงที่เห็นนี่ตึกนี่เป็น care home นะคะ เป็นที่เขาให้ผู้สูงอายุอยู่ และตึกนี้ทั้งหมดเลยค่ะ เป็น care home ใหญ่มาก อันนี้เข้าถนนออกซ์ฟอร์ดแล้วนะคะ ถนน Oxford Road แล้ว ประมาณ 5 นาทีก็คงเข้าไปในตัวเมือง ถนน Oxford Road นี่ไม่ใช่ตรงที่ Oxford University นะคะ นี่ Oxford Reading ค่ะ แต่มันเป็นชื่อถนนเฉยๆค่ะ ถนน Oxford Reading ไปชมกันเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ คนที่นี่ก็จะชอบหน้า summer กัน เพราะว่ามันร่างกายอุ่นเนาะ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่จะมีอยู่7 เดือนถึง8 เดือน หน้าอุ่นๆแบบนี้ก็จะมีอยู่เดือนถึงประมาณ3 เดือนเต็มๆเลยในนี้เพิ่งจะเริ่มอุ่นอาทิตย์นี้นี่เองค่ะ เพิ่งจะเริ่มอุ่นเราก็เลยออกมาถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆดู คนข้ามถนน ข้ามไวๆนะคุณลุง คุณลุงเหมือนเนปาลน่ะ ถนนนี้จะมีตรงที่เห็นนี่ก็จะเป็นตรงที่รัฐบาลทำไว้ให้คนที่เขาไม่มีบ้านอยู่นะคะ เป็นตึกไอ้นี้ก็ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นบ้านคนที่รัฐบาลทำให้คนที่เขาอยู่คนที่เขาไม่มีบ้านกัน ให้อยู่ฟรีแต่ว่าเสียค่าน้ำค่าไฟอยู่ได้จนชั่วลูกชั่วหลานค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านแขกอินประเทศอะไรก็ไม่รู้ อาจจะเป็นอินเดียหรือปากีสถานก็ไม่รู้นะ นั่นก็เป็นร้านทำผมของเทอร์คี ร้านทำผมเทอร์คี แต่ร้านนี้เป็นผับ แล้วก็อันนี้เป็นร้านของอินเดียค่ะ แขก ร้านใหญ่มาก แล้วก็มาซื้อของบ่อย แล้วก็เป็นของถูกด้วยค่ะ ร้านเนี่ย โรงแรมแต่ก่อนให้คนเช่าอยู่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ละจะ ให้คนประเทศไม่อยากพูดชื่อเนาะนั้นเข้ามาอยู่แล้วก็ให้อยู่ฟรีกินฟรีรัฐบาลช่วย ทั้งโรงแรมเลย แล้วก็มาเก็บภาษีกับคนเพิ่มขึ้น คนที่ทำงานก็ทำไป นี่ เป็นไงบ้างเพื่อนๆ จักรยานใครเนี่ย คุณลุง ไปเลยไปเลย แนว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 ไปสกูล แล้วเข้าไปในซอยละ เข้าไปในซอยมันจะง่ายกว่า ถ้าเข้าไปตามถนนแล้วมันจะ รถเยอะ รถเยอะแล้วก็ขับไปยาก ไป เรื่อยๆ ให้เพื่อนดูเรื่อยๆค่ะ เนี่ยเขาจะอยู่กัน มีสอง คนเขามีบ้าน เขาก็ไม่มีที่จอดรถ เขาก็ต้องจอดตามถนนแบบนี้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องเสียภาษีนะคะ จ่ายเป็นรายปี ถ้าไม่ได้เสียภาษี ถ้าคนที่อื่นมาจอดนี่ก็คือไม่ได้เลยค่ะ โดนปรับนะคะ จะเป็นโซนของใครของมันอยู่ที่เขาเสียภาษีกัน เขาก็จอดได้ อันนี้จะเป็นรถที่เขาขาย ไอศครีม ไปตอนซัมเมอร์ก็จะออกขายไอศครีมค่ะ ก็จะไปเรื่อยๆ แต่ถ้าหน้าหนาวไม่มีนะคะ นี่ไงอยู่กันแบบนี้นี่เองแคบมากเลยค่ะ ต้องหลีกต้องหลบหลีกกันเวลา รถมาน่ะนะ อันนี้เป็น park นะคะ เด็กๆมาเล่นกันค่ะ พ่อแม่พามาเล่น เนี่ย เวลาแดดออกนี่ก็โอ้โหมาเล่นมาพาลูกพาหลานมา กัน อันนี้เป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียน ไปเรื่อยๆ เมืองที่เราอยู่ในมันเป็นเมืองที่ใหญ่มากเลยนะคะ เป็นเมืองที่ใหญ่มากเลย กว้าง Oh, we never go to this street. What the name called? ไปเรื่อยๆ อืมฮึ สีสวยไหมคะเพื่อนๆ สีบ้านของเขา เขาจะทำบ้านเป็นทรงเดียวกันหมด แล้วก็ทำเป็นสี คล้ายๆกันหมดเลยค่ะ ไป สวยไหมคะเพื่อนๆ บ้านเขา บ้านทางเนี้ย พาเพื่อนๆดูชมดูบ้าน ฝรั่งค่ะ นี่ ไปเรื่อยๆ เราเริ่มเมื่อยแขนแล้ว แล้วก็ใกล้จะวางแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดตามเราได้นะคะ เราก็จะลงให้ดูเพื่อนๆค่ะ See you in next video เจอกันวิดีโอหน้านะคะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย